ผู้ชมคะ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมานอกจากกิจกรรมพาเหรดไพรด์ที่เรานำเสนอกันไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่ได้รับความสนใจไม่น้อยนะคะ คนไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็สนใจประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ไทยก็ไปมีบทบาทในนานาประเทศเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาของการประชุมสมัชชาอนามัยโลกครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่นครเจนีวานะคะ ซึ่งประเทศไทยเองก็ได้ไปนำเสนอร่างมติของคนไทย ที่ว่าด้วยเรื่องของการมีส่วนร่วมทางสังคมหรือ Social Participation นะคะ ซึ่งทำไมร่างนี้จึงสำคัญและทั่วโลกถึงยอมรับประเทศไทย คงต้องพูดคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ คุณปุญญาอาภาศรีคิรินนะคะ ซึ่งลงไปในพื้นที่ด้วยนะคะ บรรยากาศเนี่ยเห็นว่ามีทั้งคนไทยคนต่างชาติสนุกสนานกันมากเลย แต่สำคัญกว่านั้นคือทำไมร่างฉบับนี้ถึงได้รับการยอมรับจากทั่วโลกค่ะ
ค่ะสำหรับร่างฉบับนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าร่างฉบับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ถูกใช้กันในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ไม่เพียงเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ เนื่องจากเชื่อว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยจะเป็นนกลไกสำคัญค่ะในการกำหนดนโยบายที่เหมาะสมกับประชาชนอย่างแท้จริงค่ะคุณบุษรินทร์แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงในขั้นตอนนั้นนะคะ ดิฉันอยากพาคุณบุษรินและคุณผู้ชมค่ะ มาชมกับ หนึ่งในกิจกรรมเปิดงานการประชุมสมัชชาอนามัยโลกครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะค่ะสำหรับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ คือส่วนหนึ่งค่ะของกิจกรรมงาน Walk the Talk ค่ะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือเดินไปประชุมไปนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการที่ให้คนเนี่ยออกมาใช้ร่างกายขยับเขยื้อนในการทำกิจกรรมต่างๆ ในสังคมด้วยค่ะ แต่ว่ากิจกรรมนี้จริงๆแล้วเนี่ยจัดมาถึง ห้า ครั้งค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของผลพวงของมติที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ เคยนำเสนอเมื่อปีก่อนหน้านะคะว่าเราควรจะต้องมี physical activity ค่ะ หรือว่าการมีกิจกรรมทางกายนั่นเองค่ะ แล้วมตินี้ประเทศไทยเองก็ได้รับการยอมรับจนเกิดมาเป็นกิจกรรมนี้เกิดขึ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ปกติเนี่ยสถานที่แห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมมันจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการสัญจรเดินทางไปทำงานในที่ต่างๆ ค่ะ แต่ว่าในวันนั้นนะคะ ในวันที่มีงานกิจกรรม Walk the Talk เนี่ยพื้นที่แห่งนี้ค่ะถูกเนรมิตให้เป็นลานสาธารณะกิจกรรมสำหรับทุกคนค่ะ เราจะเห็นว่ามีประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่ต่างๆ ในการทำกิจกรรมทางกายมากมายค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติท่านหนึ่งค่ะ คือจากประเทศจาเมกาค่ะ ที่เข้ามาร่วมกับกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ เขาเล่าให้เราฟังค่ะว่าในประเทศของเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับกิจกรรมทางกายมากๆค่ะ จนเกิดเป็นแคมเปญหนึ่งในประเทศจาเมกานะคะ ชื่อว่าจาเมกา Move หรือให้ทุกคนออกมาเต้นแล้วก็ออกมาทำกิจกรรมทางกายกันค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการทำกิจกรรมทางกายเนี่ยจะช่วยการลดโรคติดต่อไม่เรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ในประเทศด้วยได้
Well, physical activity is very important. Of course, there are, there are many benefits. It keeps you, it keeps you in shape. It keeps you away from diseases. Of course, when it, once you get older. And of course, it's also a part of our mental health. That's very important. Help us to de-stress.
To relax, to enjoy, and you don't have to go to the gym. You can do anything. You can dance, you can run, you can skip, whatever fun activity you like. We encourage you to do it. And of course, we have activities for the children, activities for adults, and our message is for you to keep moving so you can live longer.
ค่ะและในประเทศนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ได้เข้าร่วมนำเสนอร่างมติที่สำคัญอีกครั้งค่ะ คือมติที่ชื่อว่าการมีส่วนร่วมของสังคมเพื่อหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ตลอดจนสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งมติในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับรองจากที่ประชุมและตัวแทนประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งใจความสำคัญของเรื่องก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมทางสังคมค่ะ หรือ Social Participation ค่ะ ซึ่งมีข้อเรียกร้องทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันค่ะ ค่ะ พูดแบบนี้นะคะ อาจจะยังเข้าใจยากไปสักหน่อยและยังไม่เห็นภาพค่ะ แต่ว่าดิฉันอยากจะยกตัวอย่างสำคัญหนึ่งขึ้นมาให้ผู้ชมได้รับฟังนะคะ ก็คือในที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเคยใช้วิธีการมีส่วนร่วมทางสังคมเพื่อกำหนดนโยบายทางสุขภาพ และประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิผู้ป่วยไตค่ะ หรือว่ายาต้านไวรัสเอดส์ค่ะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปย้อนดูกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยกันค่ะ
การเข้าถึงยาต้านไวรัสของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เมื่อ สิบเก้า ปีก่อนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยามีราคาแพง เม็ดละกว่า หนึ่งพัน บาท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รวมตัวกันเสนอสปสช.ให้บรรจุการจ่ายยาต้านไวรัสเข้าไปในสิทธิประโยชน์ของบัตรทอง พร้อมๆกับการเคลื่อนไหวให้มีการประกาศสิทธิเหนือสิทธิบัตรยา หรือ ซี แอล ยา จนทำให้ราคายาต้านไวรัสถูกลง
บอร์ดเวลามันคุยเนี่ยมันมีวาระ
นิมิตเทียนอุดมกรรมการบอร์ดสปสช.ในสัดส่วนภาคประชาชนบอกว่านี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการมีส่วนร่วม
เราก็พูดเรื่องนี้ว่า
ของเครือข่ายผู้ป่วย
ทำไมคน
ขยับจากผู้ใช้บริการมาเป็นผู้ร่วมให้บริการ เพราะนอกจากการผลักดันสิทธิประโยชน์แล้ว ภาคประชาชนยังเป็นหน่วยจ่ายยาต้านไวรัสได้ครอบคลุมมากขึ้น โดยผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาล ช่วยลดงานบุคลากรทางการแพทย์ไปพร้อมๆกับทำให้ระบบสุขภาพไทยเข้มแข็ง
คือเมื่อก่อนเจ้าหน้าที่สุขมันมีแต่เรื่องหมอพยาบาลมีวิชาชีพไหนแหละใช่ไหมแต่เราคิดว่ามันมันมันขยับขึ้นมาว่ามันต้องมีชุมชนมีภาคประชาชน เข้าไปอยู่ในโครงโครงข่ายของคำว่า ผู้ให้บริการทางสาธารณสุข เราเราเรียกมันว่าผู้ร่วมบริการละ ผมคิดว่าอันนี้เป็นนิยามที่ชัดทำให้ กลไกและกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนมันมัน เพิ่มขึ้นอย่างมีที่อยู่อะ
หลังจากสามารถประกาศ ซี แอล ยาต้านไวรัสได้แล้วทำให้สปสช.ประหยัดค่ายาไปถึง ห้าร้อย ล้านบาท เครือข่ายภาคประชาชนด้านสุขภาพจึงเสนอให้นำเงินส่วนนี้มาเติมเต็มสิทธิประโยชน์ผู้ป่วยโรคไต โรคไตเป็นโรคที่ทำให้คนล้มละลายจากการรักษาตัว เพราะต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้ง แต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายสูง และต้องฟอกไปตลอดชีวิต อีกทั้งเครื่องฟอกไตมีไม่เพียงพอ จึงผลักดันให้เกิดสิทธิประโยชน์การฟอกไตทางช่องท้อง จนพัฒนามาสู่สิทธิประโยชน์ฟอกไตฟรีในปัจจุบัน ทำให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และไม่ต้องล้มละลายจากการฟอกไต
ระบบหลักประกันสุขภาพมันกลายเป็นกลายเป็นกลไกที่สำคัญ ในระบบ การเข้าถึงการรักษาของประชาชนเนาะแล้วก็แล้วมันก็พบได้ว่าถ้า คือมันเป็นบริการพื้นฐานที่สำคัญนะใช่ไหมครับแล้วถ้ารัฐไม่จัดบริการพื้นฐานให้แบบนี้ ใน ใน ประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นทุกข์ของประชาชนแน่ๆแล้ว แล้วมันก็มีแนวโน้มว่าถ้าเราปล่อยให้ระบบธุรกิจเนี่ยเข้ามาอยู่กับระบบสุขภาพเนี่ยราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอมันมองว่ามันเป็นบริการสาธารณะที่สำคัญที่รัฐต้องจัด ไอ้ระบบหลักประกันสุขภาพมันก็เลยเหมือนกับ มีบทเรียนในแต่ละประเทศอะว่ามันสำคัญและจำเป็น
ความสำเร็จจากการผลักดันสิทธิประโยชน์การจ่ายยาต้านไวรัสผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และสิทธิฟอกไตฟรี สะท้อนการมีส่วนร่วมของสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน ชุมชนได้มีส่วนร่วมตัดสินใจต่อเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระดับนโยบาย สิ่งนี้จึงเป็นแนวคิดที่โดดเด่นที่ทั่วโลกชื่นชม วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน
ค่ะสำหรับมติการมีส่วนร่วมทางสังคมหรือว่า Social Participation ที่ไทยได้นำเสนอในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับการยอมรับมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้รับการชื่นชมจาก ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยค่ะ และหนึ่งใน สามสิบ ประเทศที่ให้การสนับสนุนมติของประเทศไทยก็คือประเทศสโลวาเนียค่ะ
Had benefited because working with Thailand opened our, our eyes, bring people to around the table to help us with decision making, with their experiences, but also with their, um, you know, them wanting to really change things for the better in our country in terms of health. Uh, so um, this resolution will ensure that all these good practices that are already there are being shared.
Thailand has been a leader here at the World Health Assembly Helping to bring consensus, bring important issues to the table, and then getting agreement on the way forward. One very exciting uh, uh, role that Thailand is playing right now, Thailand, through its, uh, its history, it has great credibility and legitimacy in this area. It can be a great champion, a great teacher, a great sharer, and to help keep us all accountable as we go forward.
ค่ะสำหรับการมีส่วนร่วมทางสังคมนะคะ บางครั้งมันอาจจะดูจะต้องใช้เวลานาน หรือว่าเสียเวลาไปสักหน่อยค่ะ แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเป็นกลไกที่สำคัญค่ะในการกำหนดนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศค่ะ รวมถึงการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับเด็กเนี่ยก็อาจจะมีผลที่ทำให้กำหนดนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนได้มากขึ้นด้วยค่ะ เหมือนในการขับเคลื่อนมติครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีคณะผู้แทนไทยนะคะ ในการที่ทำงานในระดับกระทรวงเท่านั้น แต่ว่ายังมีนักศึกษาแพทย์ที่สนใจประเด็นด้านสุขภาพในระดับนโยบาย ซึ่งสมัครเข้าร่วมด้วยค่ะ
ถ้าต้องการการมีส่วนร่วมก็ต้องมีความอดทน แต่บางทีเนี่ยบางอย่างที่เป็นนโยบายภาครัฐเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีความอดทนมากขนาดนั้นนะเนาะ ที่จะ ที่จะ ที่มันเสียเวลาการมีส่วนร่วมนี่มันเสียเวลานะถ้ามองมุมหนึ่งอ่ะแต่ว่า แต่ว่าเวลาที่ลงเสียเวลาไปมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เสียเปล่าไง มันเป็นการลงเอาเวลามาลงทุน สร้างความเข้มแข็งเมื่อมันเมื่อเมื่อประชาชนมีความเข้มแข็งมากขึ้นน่ะ ไอการรับรู้การปกป้องสุขภาพ การที่เขาจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น ใช่ไหมเพราะในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องกลับมาเออแล้วมีอีกหน่วยหน่วยงานหลักๆนะที่แบบที่น่าจะต้องคุยกันอย่างเข้มข้นเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นสสส สช สปสชนะครับ อันนี้ภาคสุขภาพมากหน่อยเนี่ย กับอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็คงต้องมามีส่วนร่วมด้วยก็จะเป็นเรื่องของพอชนะครับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ย ก็ทำงานสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชน ซึ่งเห็นต้องกันอยู่ ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพ ที่อยู่ในความหมายกว้าง ก็คือสุขภาวะ
เราก็รู้ว่าเรื่องสุขภาพจิตโดยเฉพาะเด็กมันเป็นเรื่อง sensitive มาก ถ้าไม่มีคนที่จะหยิบมาแก้ หรือถ้าไม่ใช่เราที่เข้าใจแล้วอยากแก้จริง ๆ สุดท้ายมันก็จะเป็นปัญหาที่ ต้องการหลายภาคส่วนมาแก้ และจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวได้ค่ะ อยากมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็อยากจะหากมีโอกาสก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำนโยบายเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้ในประเทศไทยอย่างจริงจังค่ะ
ค่ะคุณบุษรินคะสำหรับในวันนี้นะคะ ทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติค่ะ ก็ได้มีวาระในการนำเสนอผลการลงมตินี้นะคะ ในที่ประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติด้วยค่ะ ที่จะมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานค่ะ และใน ที่ประชุมนี้นะคะก็จะมีตัวแทนจากภาคประชาชนถึง สิบสาม หน่วยงานในการเข้ามาเป็นตัวแทนของภาคประชาชนด้วยค่ะก็เป็นที่น่าติดตามกันต่อไปนะคะคุณบุษรินว่าหลังจากที่มตินี้ของประเทศไทยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปค่ะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมต่างประเทศตอบรับประเทศไทยเป็นอย่างดีแต่พอมาดูในทางปฏิบัตินะคะคุณเอมก็จะเห็นว่าในประเทศไทยระบบสาธารณสุขเองการมีส่วนร่วมบางอย่างก็ยังขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนอยู่เหมือนกันวันนี้คงเป็นสองคำสำคัญเลยนะคะเรื่องของการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมในภาคการเมืองอย่างเรื่องของสวหรือการมีส่วนร่วมในมิติของการดูแลสุขภาพก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญด้วยที่รายการของเรายังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณคุณเอมด้วยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราค่ะ